เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่ 63 ฉู่ป้าหนิงเปิดจดหมายและอ่านอย่างรวดเร็ว อาหนานกับเวินเหลียงได้แต่จ้องมองเขา ทั้งสองต่างหวังอยากจะเห็นอารมณ์ความรู้สึกที่สะท้อนออกมาทางใบหน้าของเขาบ้าง น่าเสียดายที่กล้ามเนื้อใบหน้าของฉู่ป้าหนิงตายด้านอย่างรุนแรง เขายังคงมีสีหน้าเคร่งขรึม ยากที่ผู้อื่นจะคาดเดาอะไรได้ รอจนฉู่ป้าหนิงอ่านจดหมายจบ และเก็บลงในกล่องผ้าไหมแล้ว เห็นพระชายาของตัวเองกับกุนซือนิสัยเสีย จ้องมองมาตาปริบๆ ก็อดเลิกคิ้วไม่ได้ ดีมาก ท่านอ๋องที่ไม่สะทกสะท้านกับจดหมายของไทเฮา กลับถูกสายตาของคนซื่อบื้อคนหนึ่งกับกุนซือนิสัยเสียคนหนึ่งทำให้เลิกคิ้วได้เวินเหลียงหัวเราะฮิฮิและโบกพัดของตัวเองต่อไป ไม่แสดงความกระอักกระอ่วนใดๆแม้แต่น้อย หนังหน้าของอาหนานไม่หนาเท่าเวินเหลียง จึงได้แต่ยิ้มเก้อและเปลี่ยนเรื่องคุย ท่านอ๋องจะให้ตามพวกเขามาพบหรือไม่ ในเมื่อหมอหลวงทั้งสองมาที่นี่ เพื่อดูแลอาการป่วยของฉู่ป้าหนิง ย่อมต้องให้พวกเขามาพบสักหน่อย ถือโอกาสให้หมอหลวงทั้งสองตรวจร่างกายของเขาด้วย พวกเขาจะได้กลับไปรายงานไทเฮาได้ ให้พวกเขาเข้ามาเถอะ ฉู่ป้าหนิงไม่ปฏิเสธ เมื่อได้รับการอนุญาต อาหนานจึงให้คนไปตามหมอหลวงทั้งสองกับหมอหญิงทั้งสองมาที่นี่ ตอนนี้อาหนานอยากเห็นปฏิกิริยาของฉู่ป้าหนิง ตอนเห็นหมอหญิงสองคนนั้นเหลือเกิน ดังนั้นจึงไม่ได้ปกปิดตัวตนของทั้งสอง เพราะความใจแคบ มีเพียงหรูหลันที่ได้ยินคำสั่งของอาหนานแล้วรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ แต่กลับไม่รู้ว่าความจริงอาหนานไม่ได้คิดมากถึงเพียงนั้น นางยังคงเป็นคนไม่มีเล่ห์อุบาย คำเตือนของหรูช่วยนับว่าเสียเปล่าจริงๆ ไม่นานหมอหลวงสองคนกับหมอหญิงสองคนที่รออยู่นานก็เข้ามา พอเห็นหมอหญิงสองคนนั้น ดวงตานิ่งลึกของฉู่ป้าหนิงเยียบเย็นเล็กน้อย สายตาหยุดอยู่ที่เหยาเคอเหรินครู่หนึ่ง ก่อนจะเบนออกไปอย่างรวดเร็ว แม้การกระทำนี้จะเล็กน้อยมาก แต่อาหนานกับเวินเหลียงที่คอยสังเกตเขาอยู่เงียบๆมาตลอด ก็ยังรู้สึกได้ อาหนานประหลาดใจ เหยาเคอเหรินผู้นั้นก็แค่หน้าตาเหมือนนางนิดหน่อยมิใช่หรือ ส่วนเวินเหลียงมีสีหน้าขบขัน โดยเฉพาะเมื่อเห็นเหยาเคอเหรินแล้ว เขาอดมองอาหนานไม่ได้ ก่อนจะหันไปมองเหยาเคอเหรินและรวบพัดดังผึบ ใช้พัดปิดปากและคางแอบหัวเราะ คนกลุ่มหนึ่งเข้ามาคารวะเจ้านาย พอเห็นเวินเหลียงอยู่ด้วย ทุกคนต่างตะลึงงัน เหมือนคิดไม่ถึงว่าจะได้พบบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองหลวงที่นี่ พอเวินเหลียงระบายยิ้มนิดๆให้พวกเขา ด้วยท่าทางสูงส่งสง่างาม สองพี่น้องสกุลเหยาก็เขินอาย จนแก้มแดงปลั่ง หมอหลวงทั้งสองคนแอบปาดเหงื่ออย่างอดไม่ได้ เวินเหลียงผู้นี้สมแล้วที่เป็นบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งของเมืองหลวง เวลาเขาอยากทำให้ผู้อื่นจดจำภาพลักษณ์ที่ดีของเขา น้อยคนนักที่จะรอดพ้นเสน่ห์ของเขาได้ โทษไม่ได้ที่แม้หลายปีมานี้เขาจะไม่อยู่ในเมืองหลวง แต่สตรีชนชั้นสูงและคุณหนูตระกูลต่างๆ ก็ยังหลงไหลในตัวเขาไม่เปลี่ยน ทั้งยังมีบุรุษที่ชื่นชอบบุรุษสนใจเขาเป็นพิเศษด้วย ชูป้าหนิงถามไทยและพูดจาให้กำลังใจหมอหลวงทั้งสองที่เดินทางมาที่นี่ ถึงอย่างไรการที่หมอหลวงสูงวัยสองคนต้องเดินทางไกลนับพันลี้มาที่นี่ในช่วงปีใหม่ ก็ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ ทว่าการมาถึงของหมอหลวงสูงวัยทั้งสองคนก็ทำให้เขาบังเกิดความคิดหนึ่งในใจจึงผ่อนคลายขึ้นไม่น้อย หมอหลวงทั้งสองรีบตอบว่ามิกล้า จากนั้นกล่าวขออภัยและขอตรวจชีพจรให้ท่านอ๋อง ตรวจสภาพร่างกายของเขาดูหน่อย จะได้รายงานให้ฝ่าบาทกับไทเฮาที่เป็นห่วงสุขภาพของเขารับรู้ รอจนเสร็จสิ้นเรื่องพวกนี้แล้ว ฉู่ป้าหนิงหันไปมองหมอหญิงทั้งสองคนที่ยืนอยู่ด้านข้าง คิดว่าไทเฮาคงพูดอะไรบางอย่างกับเขาในจดหมาย ทำให้สีหน้าของชายหนุ่มเคร่งขรึมกว่าเดิม พวกเจ้าแซ่เหยา น้ำเสียงระดับกลางของบุรุษที่ทุ้มต่ำเล็กน้อย ฟังแล้วจับอารมณ์ไม่ถูก เพคะ หม่อมฉันเหยาอีเหรินคารวะท่านอ๋อง เหยาอีเหรินรีบก้าวออกมาหนึ่งก้าวและตอบอย่างนอบน้อม เทียบกับกิริยาท่าทางที่แฝงความยโสโอหังเมื่อตอนกลางวันที่แสดงกับอาหนานแล้ว ยามนี้เด็กสาวทั้งสองนอบน้อมเกินจะบรรยาย จะว่าไปหากนับความสัมพันธ์ตามสายโลหิต พี่น้องสกุลเหยาคู่นี้ควรเรียกฉู่ป้าหนิงว่าญาติผู้พี่ด้วยซ้ำ แต่ช่วยไม่ได้ที่พวกนางเป็นลูกอนุ ทั้งยังเข้ากองการหมอหญิงตั้งแต่อายุ10 ขวบ จึงไม่มีสิทธิ์นี้แล้ว ได้แต่เรียกเขาอย่างเคารพว่าท่านอ๋อง ฉู่ป้าหนิงผงกศีรษะ สีหน้าเคร่งขรึม พวกเจ้าเข้ามาในกองการหมอหญิงกี่ปีแล้ว เรียนท่านอ๋อง7 ปีแล้วเพคะ ทั้งสองไม่รู้ว่าฉู่ป้าหนิงถามเรื่องพวกนี้ทำไม จึงตอบไปตามความจริง และหลุบตาลง ไม่ค่อยกล้าสบตากับเขานัก พวกนางเคยได้ยินเรื่องราวของซู่อ๋องมาแล้ว แม้เขาจะเป็นโอรสแท้ๆของไทเฮา เป็นเชื้อพระวงศ์ที่มีสายเลือดสกุลเหยา แต่เนื่องจากดวงชะตาของเขาอาภัพและน่ากลัวเกินไป จึงไม่มีสตรีสกุลเหยาคนใด กล้าสานสัมพันธ์กับองค์ชายผู้นี้ การเป็นชายาอ๋องก็ต้องมีชีวิตอยู่ เพื่อจะเสพสุขกับลาภยศด้วย จะว่าไปแล้ว สตรีคนแรกที่มั่นหมายกับเขา เป็นบุตรสาวที่เกิดจากภรรยาเอกของสกุลเหยาด้วยซ้ำ แต่หลังจากมั่นหมายได้ไม่นาน กลับเป็นหวัดเย็นและตายกระทันหัน ทำให้สกุลเหยาเข้าใจชะตา พิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตรของเขาดีที่สุด พวกเขาล้วนคิดว่าชาตินี้ฉู่ป้าหนิงคงแต่งพระชายาไม่ได้แล้ว คิดไม่ถึงว่าปีที่แล้วเขาจะได้แต่งงานในที่สุด อีกทั้งชายาสู้อ๋องคนนี้ยังเป็นคนโชคดี แม้ว่าตั้งแต่แต่งงานมักจะเกิดเหตุไม่คาดฝันกับนางไม่หยุดหย่อน แต่ภายใต้การจับตาดูของคนกลุ่มใหญ่ นางก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างสดใสร่าเริง ทำให้คนอดไม่ได้ที่จะอุทานว่ามหัศจรรย์จริงๆ หากตายไปเลยจะสนุกอะไรเล่า ต้องเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ จนทำให้คนนึกสนุกไปวางเดิมพันที่บ่อนพนัน แบบนี้ต่างหาก ถึงจะเรียกว่ามหัศจรรย์โดยแท้ เมื่อมีคนประหลาดพิสดารเช่นนี้ คนส่วนหนึ่งจึงเริ่มรู้สึกสนุกสนาน หลังจากนั้นไม่นาน ซู่อ๋องก็ถูกฮ่องเต้ส่งตัวไปเมืองถงเฉิง หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ได้ยินว่าชายาซู่อ๋องล่วงเกินไทเฮา ด้วยความโมโห ไทเฮาจึงส่งนางมาตกระกำลำบากที่เมืองถงเฉิง คราวนี้ทุกคนต่างคิดว่าสตรีสูงส่งอ่อนแอคนหนึ่งจะใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่เหน็บหนาวกันดารอย่างเมืองถงเฉิงได้อย่างไร ต่อให้สู้อ๋องผู้นี้ไม่พิฆาตภรรยาจนตาย พระชายาก็ต้องถูกสภาพอากาศอันเลวร้ายทรมานจนตายแน่ หากไม่ผิดไปจากที่คิดไว้ พวกเขาแค่นั่งเฉยๆ รอดูชายาสู้อ๋องตายด้วยสาเหตุต่างๆก็พอ แต่ที่เหนือความคาดหมายก็คือ จวบจนตอนนี้ยังไม่ได้ยินข่าวชายาสู้อ๋อง ร่างกายบุบสลายตรงไหนเลย เมืองถงเฉิงอยู่ไกลเกินไป ผู้คนในเมืองหลวงไม่รู้ข่าวคราว จึงได้แต่เดาส่งเดชจวบจนพวกนางมาถึงเมืองถงเฉิง ได้เห็นชายาสู้อ๋อง ผู้มีรอยยิ้มอ่อนหวาน ผิวกายนุ่มเนียน ท่าทางสดชื่นกระปี้กระเป๋าอย่างยิ่งแล้ว ไม่เห็นมีส่วนไหนที่เหมือนหยกที่แตกสลาย ดอกไม้ที่ร่วงโรยอย่างเช่นที่เล่าลือกัน ดังนั้นพวกนางจึงเริ่มรู้สึกว่า บางทีดวงชะตาพิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตรของสู้อ๋อง อาจไม่เป็นจริงทั้งหมด อย่างน้อยชายาสู้อ๋องในตำนานก็ยังใช้ชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติจวบจนตอนนี้มิใช่หรือ หมอหญิงทั้งสองต่างรู้ว่าไทเฮาส่งตัวพวกนางมาที่นี่เพื่ออะไร พวกนางเป็นสตรีสกุลเหยา รับสั่งของไทเฮาจะฝ่าฝืนได้อย่างไร เริ่มแรกจึงได้แต่เดินทางมาที่นี่อย่างไม่เต็มใจ เตรียมใจเอาไว้แล้วว่าอาจถูกชะตาของท่านอ๋องพิฆาตจนตายได้ทุกเมื่อ หัวใจเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่บัดนี้พอเห็นสู้อ๋องกับพระชายาแล้ว พวกนางกลับรู้สึกว่าบางทีพวกนางอาจมองเหตุการณ์ในแง่ร้ายเกินไป เรื่องราวอาจไม่เลวร้ายถึงเพียงนั้น ฉู่ป้าหนิงถามข้อมูลเกี่ยวกับพวกนางอีกเล็กน้อย ระดับความสนใจของเขาทำให้คนที่อยู่ในที่นั้นต่างประหลาดใจ ฉู่ป้าหนิงถามเสร็จขบคิดครู่หนึ่งก่อนจะบอกทั้งสองคนว่า นับแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เหยาอีเหรินให้ไปอยู่ที่จวนแม่ทัพ ได้ยินดังนั้นสองพี่น้องมีสีหน้าตะลึงงัน จากนั้นเมื่อเข้าใจความหมายในคำพูดของฉู่ป้าหนิงแล้ว เหยาอีเหรินก็มีใบหน้าซีดเผือด ส่วนเหยาเข่อเหรินแอบเหลือบมองชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงตำแหน่งประธาน เห็นดวงตานิ่งลึกที่ไม่สะท้อนอารมณ์ใดๆแล้ว หนังศีรษะชาหนึบ รีบก้มศีรษะลงทันที แหมท่านอ๋อง ความคิดนี้ดียิ่ง ตอนนี้จวนแม่ทัพกำลังขาดสาวใช้ที่รู้วิชาแพทย์อยู่พอดี เวินเหลียงโบกพัดกล่าว เห็นใบหน้าซีดขาวของเหยาอีเหริน เจือแววอับอายแกมโมโห รู้ว่านางโกรธ เพราะคำว่าสาวใช้ของตน จึงรีบพูดว่า แม่นางเหยาอภัยด้วย จื่อซิวบุ่มบามไปหน่อย รู้สึกดีใจมากเกินไปชั่วขณะ จึงได้พูดไม่คิดทว่าตอนนี้แม่ทัพเจ้าป่วยหนัก ต้องการสตรีที่รู้วิชาแพทย์อย่างพวกเจ้า คอยช่วยเหลือดูแลอยู่ด้านข้างจริงๆ พวกเจ้ามาได้ถูกจังหวะยิ่งนัก จื่อซิวยังต้องขอบคุณพวกเจ้าที่สละเวลาที่จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวในช่วงที่อากาศหนาวเหน็บ อุตส่าห์เดินทางมาที่นี่อย่างยากลำบาก คำพูดแต่ละคำของเวินเหลียงหนักแน่นจริงจัง ท่าทางจริงใจ ฟังแล้วทำให้คนรู้สึกสบายใจมาก ได้ยินคำอธิบายของเขา สีหน้าของเหยาอีเหรินผ่อนคลายลงเล็กน้อย ครั้นเห็นเวินเหลียงพูดคุยด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ดวงตาที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ความรู้สึกจับจ้องมองมา นางก็หน้าแดงอีกครั้งอย่างห้ามไม่ได้ อาหนานนึกดูถูกกุนซือบางคนในใจ แม้คนผู้นี้จะไม่ได้ตั้งใจ แต่มักล่อลวงหัวใจสตรีไปอย่างไม่ตั้งใจ โดยที่เขาไม่รู้ตัว เนื่องจากเขามีดวงตารูปดอกท้อที่งดงามอย่างยิ่ง เวลาจ้องมองอีกฝ่าย ประกอบกับคำพูดขออภัย ส่วนลึกในดวงตาสะท้อนเงาร่างของผู้อื่น ราวกับว่าอีกฝ่ายเป็นบุคคลเพียงคนเดียวในโลกของเขา ความรู้สึกลึกซึ้งถึงเพียงนั้นทำให้ผู้อื่นอดมอบหัวใจให้เขาไม่ได้ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมสตรีหลายคนในเมืองหลวงถึงได้ชอบเขา อีกทั้งอยู่ร่วมกันมานาน อาหนานเชื่อว่าเขาไม่รู้ตัวจริงๆว่าตัวเองทำให้คนอื่นเข้าใจผิดแบบนี้ เนื่องจากเขาถือกำเนิดในชาติตระกูลสูงส่ง ทั้งยังเป็นคนที่มีบุคลิกสง่างาม เวลาสนทนากับคนแปลกหน้า ท่วงท่ากิริยาล้วนสะท้อนการได้รับการอบรมที่สุภาพ ถึงได้ทำให้คนเกิดความเข้าใจผิดเช่นนี้ ฉู่ป้าหนิงส่งตัวหมอหลวงซุนไปจวนแม่ทัพด้วย เหลือหมอหลวงหวังกับเหยาเข่อเหรินไว้ที่จวน เวินเหลียงเหลือบมองอาหนานแวบหนึ่ง ยิ้มเอ่ยว่า ท่านอ๋อง ตอนนี้อาการป่วยของแม่ทัพเจ้าอยู่ในช่วงวิกฤต จื่อซิวคิดว่าควรส่งหมอหญิงทั้งสองคนไปช่วยกันดูแลถึงจะดี ฉู่ป้าหนิงคิดดูแล้วผงกศีรษะตกลง สุดท้ายเก็บหมอหลวงหวังไว้เพียงคนเดียวเท่านั้นเวินเหลียงอดใจไม่อยู่ ใช้พัดปิดคางและริมฝีปาก ก่อนหันไปยิ้มกับอาหนานอีกครั้ง อาหนานไม่รู้จะพูดอะไรเลยจริงๆ ไม่แม้แต่จะแสดงท่าทีเขินอาย เห็นรูปร่างหน้าตาของเหยาเข่อเหรินแล้วเวินเหลียงที่เฉลียวฉลาดถึงเพียงนั้น จะไม่รู้สายสนกลในได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงช่วยอาหนานขจัดอันตรายที่แฝงอยู่อย่างมีคุณธรรม แต่อาหนานคิดว่าตัวเองไม่ต้องการ ต่อให้เก็บเหยาเข่อเหรินไว้ที่จวนก็ไม่เป็นไร ถึงอย่างไรด้วยนิสัยรักสะอาดของท่านอ๋องของนาง หากมีอะไรจริง นางก็จะเข้ามาในเรือนด้านหลังไม่ได้อยู่ดี ที่ใดสงบก็ให้นางไปอยู่ที่นั่นเถอะ เหมือนเช่นสาวงามสามคนจากวังหลวงที่ไทเฮาประทานให้จวนสู้อ๋องในตอนนั้น เมื่อพบคนเสร็จแล้ว ชูป้าหนิงโบกมือให้พวกเขาไปพักผ่อน จากนั้นจูงมืออาหนานเข้าไปในห้องนอนหลัก พอเข้ามาในห้อง อาหนานกำลังจะสั่งสาวใช้ให้เตรียมน้ำร้อนสำหรับอาบ จู่ๆชูป้าหนิงก็จับมือนางไว้ และดึงนางเข้ามาในอ้อมกอด ท่านอ๋อง มีอะไรหรือ อาหนานมองเขาอย่างประหลาดใจ ชูป้าหนิงเชยใบหน้าของนางขึ้น สองตาพิจารณาดวงหน้าของนางนิ่งๆ สายตาร้อนแรงคู่นั้น เหมือนจะประเมินให้ทั่วทุกจุดบนใบหน้านาง ทำให้อาหนานยากจะควบคุมสีหน้า จากนั้นเห็นดวงตานิ่งสงบของเขา ฉายอารมณ์ขุ่นมัว อาหนานสะดุ้งในใจ หัวใจเต้นรัวอย่างควบคุมไม่ได้ อารมณ์ของเขาชัดเจนถึงเพียงนี้ นางรู้สึกเหมือนเขาจะโกรธ ท่าทีเช่นนี้ของเขาทำให้นางอดคิดถึงเหยาเข่อเหรินไม่ได้ หรือว่าไทเฮาเขียนอะไรในจดหมายกระตุ้นโทสะเขา หรือว่าการที่เหยาเข่อเหรินละไม้คล้ายนางจนเกินไปทำให้เขาโกรธ ในห้องเงียบมาก ลมหนาวนอกหน้าต่างพัดแรงบ้างเบาบ้าง กระแทกช่องหน้าต่าง ส่งเสียงกระทบกันเบาๆออกมา ชูป้าหนิงจ้องมองอยู่นาน อาหนานกลั้นลมหายใจ จังหวะที่นางทนไม่ไหวกำลังจะเบนหน้าไปทางอื่น ในที่สุดเขาก็มองจนพอ และโน้มตัวลงประทับริมฝีปากนาง ส่งจุมพิษลึกซึ้งเผด็จการมาให้ โดยไม่พูดพร่ำทำเพลง บทขยี้ริมฝีปากกับลิ้นของนาง จนรู้สึกชาไปหมด อาหนานร้อนใจ เพราะอารมณ์ที่ไม่รู้ที่มาที่ไปของเขา ท่านอ๋องผู้นี้มีอะไรพูดกันดีๆไม่ได้หรือ ใหญ่ต้องทำเช่นนี้ด้วย นางโง่งมมาแต่กำเนิด ความคิดก็ตามคนอื่นไม่ค่อยทัน ไม่อาจทำตัวเป็นคนฉลาด คาดเดาความคิดของเขาได้ ในปากนางถูกเรียวลิ้นของเขากวาดจนทั่วอย่างเผด็จการ จากนั้นจุมพิษอย่างลึกซึ้ง เหมือนยังไม่พอใจ อาหนานอดทนจนสุดจะทน ในที่สุดจังหวะที่เขาถอยไปเล็กน้อย ให้นางหายใจหอบ นางจึงอดกัดริมฝีปากล่างของเขาไม่ได้ ทันใดนั้น ทั้งสองต่างนิ่งงันไม่เคลื่อนไหว สายตาสบประสานกัน มือข้างหนึ่งของเขายังโอบอยู่รอบเอวนาง มืออีกข้างบังคับ ยึดศีรษะของนางไว้ ส่วนนางพิงซบอกเขาอย่างโอนอ่อนทว่าแรงที่กัดกลับมากมายถึงเพียงนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่นางใจกล้ากัดเขาตอนจูบ จนเขาบาดเจ็บ เป็นแผลแล้วจริงๆ เพราะนางสัมผัสได้ถึงรสชาติจางๆของเลือด ดวงตาของเขาหม่นลึกยากจะทำความเข้าใจ เห็นแววตาของเขาแล้ว อาหนานร้องในใจว่าแย่แน่ๆ จากนั้นรีบคลายริมฝีปากทันที ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน นางใช้สองมือผลักเขาออก ไม่สนใจว่าแข้งขายังอ่อนยวบ และหันหลังวิ่งหนีทันที น่าเสียดาย ยังวิ่งไม่ถึงสองก้าวก็ถูกมือข้างหนึ่งจับแขนไว้ จากนั้นนางลอยหวือขึ้นกลางอากาศทั้งตัว ความรู้สึกเสียสมดุลทำให้นางหวีดร้องออกมาโดยสัญชาตญาณ สองมือโอบรอบลำคอเขา เขารวบสองแขนแน่นเช่นกัน กอดนางไว้แนบอกแน่น จากนั้นเดินไปยังตั่งยาวด้านข้าง แล้ววางนางลงบนตั่งก่อนจะทาบทับร่างกายลงมาทั้งตัว แควก เสื้อผ้าของนางถูกฉีกกระชากจนขาด อาหนานตื่นตระหนก แต่งงานกันมานาน นางไม่เคยเห็นเขาเสียการควบคุมเช่นนี้มาก่อนเลย อีกทั้งเขายังไม่เคยฉีกเสื้อผ้าของนางด้วย ทำให้นางคิดมาตลอดว่าเขาเป็นบุรุษที่เป็นสุภาพบุรุษมาก ทว่าตอนนี้ใครกันแน่ที่กระตุ้นโทสะเขาได้ถึงเพียงนี้ จากนั้นจุมพิษหนักหน่วงประทับลงมาอีก แม้มิอาจกล่าวได้ว่าป่าเถื่อนรุนแรง แต่ก็ทำให้นางดิ้นไม่หลุด อาหนานมองแววเย็นชา ยากจะอธิบายในดวงตาที่หรี่ลงคู่นั้น หัวใจพลันหนาวเยือก การกัดของนางทำให้เขาโมโหจริงๆเสียแล้ว ฮือฮือฮือช่วยด้วย จุมพิษของเขารุนแรงมาก ดูดเม้มจนนางรู้สึกชาไปทั้งริมฝีปากและลิ้น เสื้อผ้าบนร่างกายเหมือนเศษผ้าที่ถูกฉีกกระชากออกได้อย่างง่ายดาย สองมือของเขาตรึงอยู่บนร่างนาง พันธนาการนางไว้ใต้ร่างอย่างแน่นหนา นางนอนเปลือยเปล่าอยู่ใต้ร่างเขา แต่เสื้อผ้าของเขายังอยู่ครบสมบูรณ์ สถานการณ์แปลกพิสดารอย่างบอกไม่ถูกทว่าในใจนางไม่ได้รู้สึกหวาดกลัว แค่รู้สึกทรมานมากเท่านั้น เขาไม่มีทางทำร้ายนาง นางมั่นใจในข้อนี้ แต่การกระทำของเขาทำให้นางเสียใจ พวกเขาเป็นสามีภรรยากัน เดิมทีควรช่วยเหลือ และประคับประคองกันและกันไปชั่วชีวิต แต่เขามักจะเคยชินกับการไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ใช้การกระทำแสดงออกแทนทุกสิ่ง ทว่านางไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนฉลาด ดังนั้นจึงไม่อาจเข้าใจความนึกคิดจิตใจของเขาผ่านทางการกระทำ นางเกลียดจุดนี้เหลือเกิน ในฐานะคนที่ยังมีความคิดอิสระเสรีแบบคนยุคปัจจุบัน นางหวังแค่ว่าบางครั้งเขาจะบอกความคิดในใจของตัวเองกับนางบ้าง ทำให้นางได้เข้าใจความคิดบางอย่างของเขา ภายใต้อ้อมกอดแข็งกร้าวเผด็จการของเขา อาหนานนอนนิ่งอยู่บนตังและทิ้งความคิดที่จะต่อต้านแล้ว ถึงอย่างไรแรงของนางก็สู้เขาไม่ได้ ต่อต้านไปก็เปล่าประโยชน์ บางทีอาจเป็นการกระตุ้นอารมณ์ของเขาทำให้เขาโมโหยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใด จุมพิตของเขาประทับลงบนกระดูกไหปลาร้าของนาง เรี่ยวแรงที่ขบกัดผ่อนคลายลงเล็กน้อย คล้ายสัมผัสได้ถึงความไม่รู้สึกของนาง เขาจึงซุกใบหน้ากับหน้าอกนางและหยุดการกระทำฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ